เฮ้ยไม่สบายไม่สบายใจเลยตอนเนี้ยอยากได้หลังเนี้ยต้องทำไง
อ่ะไปดู
ประตูล็อก
และที่นี่คือพัทยา
ที่เห็นอยู่คือบ้านเดี่ยวพูลวิลล่า
สไตล์ modern Japan
โอ้โหเริ่มกันที่ประตูจอดรถนะ
เลื่อนลงมาอย่างเนิบๆเท่ๆ
โอ้โหแล้วสวนหน้าบ้านนี่นะคุมโทนได้โคตรดีเลยทุกคนมองแล้วตาสบายมากและหน้าบ้านข้างสวนเนี่ยเขาจะมีบันไดวนขึ้นไปบนดาดฟ้าหน้าบ้านด้วยนะเอาหมูกระทะมาย่างกินปาร์ตี้กับเพื่อนก็ได้ข้างนอกเอาดอกแล้วก็จะมีระเบียงมองลงไปเห็นสระน้ำกลางบ้านเผื่อลูกจมน้ำจะได้กระโดดลงไปช่วยได้ทัน และนี่เป็นสวนหน้าบ้านเดี๋ยวพาไปดูข้างในบ้านกันคือประตูหน้าบ้านเปิดเข้ามาก็จะเจอสระน้ำเลยเลี้ยวซ้ายไปก็จะเจอ living room แบบนี้เลยอะ double volume โล่งโปร่งมากนี่สินะที่เขาเรียกว่าสวรรค์ modern Japan feel homey สบายๆมากและ living room อ่ะเขามีบันไดขึ้นไปชั้นสองด้วยนะจะเอาไว้เป็นโซนทำงานหรือโซนนั่งเล่นอีกโซนหนึ่งก็ได้โอ้โหเนี่ยมองลงมาคือ feel ดีมาก
ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องกัน
มีทั้งหมดสามห้องนอนสี่ห้องน้ำโอ้โหทุกคนดูดิ feel modern Japan
ดูแล้วโคตร chill เลย
และอยู่ติดกับสระน้ำมาเปิดประตูออกมานี่นี่สินะความรู้สึกแบบ homey ส่วนเนี่ยโต๊ะเครื่องแป้งกระจกบานใหญ่ที่ติดอยู่กับห้องน้ำคือการคุมโทนของที่เนี่ยสมบูรณ์แบบมากคืออยากให้ดูของจริงมากมันฟินกว่าในวิดีโอเยอะเดี๋ยวสรุปภาพรวมให้ฟังนะและที่นี่คือโครงการนาริตะวิลล่า by Baanmaevilla ห้าคือเป็นอีกหนึ่งโครงการในเครือ Baanmaevilla และแฮมได้ยินมาว่าจะมีโครงการใหม่นะเพิ่มขึ้นมาอีกเร็วๆนี้ด้วยนะเดี๋ยวไว้จะมารีวิวให้ดูและโครงการที่นี่นะตั้งอยู่ใจกลาง New ซี บี ดี เป็นศูนย์กลางธุรกิจของเมืองพัทยาคือเป็นพื้นที่นำร่องการพัฒนาเมืองอัจฉริยะหรือเรียกว่า Smart City เชื่อมต่อการเดินทางสามสนามบินทั้งดอนเมืองสุวรรณภูมิและอู่ตะเภาที่สำคัญที่เนี่ยใกล้มอเตอร์เวย์เพียงไม่กี่นาทีเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตครอบครัวในเมืองมากใครสนใจเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดและพิกัดไว้ให้ใต้คอมเมนต์ไปก่อนนะบาย